ช่วงนี้บอกเลยว่า อากาศเกียวโตหนาวมากค่ะทุกคน แล้ววันนี้หิมะก็ตกนะคะ เลยถ่ายคลิปมาให้ดูบรรยากาศกัน แล้วก็พยายามซูมนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นเม็ดหิมะค่ะ ตกตกหยุดหยุดกันทั้งวันนะคะ พี่ภัทรก็เลยพาเจ้ารถเวย์แมวเหมียวสุดที่รักจากไทยเนี่ยมาดูหิมะด้วยกันค่ะ นางไม่เคยเห็นหิมะนะคะ พอตกกลางคืนก็เลยคิดว่าโอเคแหละ น่าจะเพลาๆแล้ว น่าจะไม่มีหิมะแล้วล่ะ ปรากฏว่าขับรถออกไปแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีค่ะ ตกกระจายอย่างในคลิปเลยค่ะ ในคลิปนี้ยังพอโอเคนะคะ พอรับได้ แต่เดี๋ยวสักคนดูนะคะ เดี๋ยวคลิปหลังจากนี้นะคะ อือหือ เหมือนแบบกระหน่ำเข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ ตอนแรกพี่ภัทรจะออกไปกินซูชินะคะ วันนี้หนาวก็เลยไม่อยากทำกับข้าว แต่พอขับรถออกไปเจอสภาพนี้นะคะ สามีบอกว่ากลับเถอะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปนั่งทานแล้ว ถ้าเกิดว่าหิมะมันตกหนักมากๆ แล้วเราอยู่ไม่ได้อะค่ะ นึกออกไหมคะ ว่าหิมะตกมากๆแล้วมันท่วมเยอะขับรถกลับไม่ได้ จะทำยังไง เพราะเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้แล้วเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะคะ หิมะตกติดต่อกันห้าชั่วโมง ถนนเนี่ยเรียกว่าวิ่งไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าหิมะประมาณครึ่งหน้าแข้งอะค่ะ ก็เลยต้องแบบว่าเข็นรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะ ตอนนั้นสามีพี่ภัทรเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ไปทำงานนะคะ และนี่เราตัดสินใจกลับและดูเส้นทางที่จะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านพี่ภัทรนะคะ ทุกคน ระยะเวลาไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ มันขนาดนี้เลยนะ และเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มีมอเตอร์ไซค์คันนึง แบบนี้เลยที่สามีพี่ภัทรทำ เข็นกลับบ้านค่ะ นะคะ คือมันขับไม่ไหวจริงๆ เพราะอะไร ไม่ใช่ว่าลมหรืออะไรมัน มันไอ้นี่นะคะ หิมะเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งใช่ไหม มันทำให้ถนนลื่น แล้วยางเราอ่ะมันไม่ได้เป็นยางที่ เหมาะกับการวิ่งที่หิมะอะค่ะ เพราะว่าใครก็ไม่ได้ตั้งตัวว่าหิมะจะตกแบบ รุนแรงขนาดนี้วันนี้นะคะ ไม่มีใครคาดคิดเลย ตอนแรกก็ตกปล่อยๆทั้งวันอย่างที่พี่ภัทรถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันคงไม่มากมั้ง ปรากฏว่าโอ้โห สาดเข้ามาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็อึ้งนะคะ ก็เลยต้องตามภาพแล้วค่ะ ขับรถกันช้าๆนะคะ ขับช้าๆ และดูค่ะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว สิบนาทีที่แล้ว ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันก็เริ่มซาลงนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ดูดีมาเป็นเส้นเลยนะคะ ขาวหมดเลย ขาวหมดเลยนะคะ เห็นไหม นี่ขาวหมดเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบเยอะมากนะ น่าจะประมาณสองเซนได้นะคะ เซนสองเซนประมาณเนี้ยค่ะ อืม ดูมีรอยรถเห็นไหม รถก็ยังวิ่งผ่านกันอยู่เลย ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ นานๆทีจะเห็นอะไรแบบนี้ในเมืองนะคะ ในตัวเมือง ปกติแล้วหิมะที่เกียวโตก็ตกทุกปีละค่ะ แต่ไม่ได้ตกเยอะขนาดนี้ในตัวเมืองนะ จะตกในแถบภูเขาชนบทหน่อยนะคะ นี่มาดูรถพี่ภัทรนะคะ ตลกมาก มันเป็นลายอะไรไม่รู้นะคะ เหมือนอุณหภูมิด้านในเราเปิดอะค่ะ เราเปิดฮีตเตอร์มันร้อน มันก็เลยขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ อืม เดี๋ยวพาเดินมาดูนิดนึงนะคะ ด้านหน้าบ้านพี่ภัทรเนี่ยก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ก็จะไม่มีบ้านใครอยู่ตรงนั้น ดูดิทุกคน จะฟินก็ฟินนะ แต่หนาวมากนะคะ หนาวมากเลยเยือกเลยค่ะ เย็นเลยเยือกเลยว่าอย่างนั้นเถอะ ดูนะ ก็มีความสวยแปลกตานะคะสำหรับเด็กไทย เจอหิมะทีไรก็ตื่นเต้นตลอดนะคะ เปิดประตูบ้านเข้าไปนะคะ แต่ก็ยังอยากยืนเล่นหิมะอยู่นะ เดี๋ยวก็จะเอาเท้าวาดอะไรแบบนี้ แบบมีความสุขแฮปปี้นะคะ กับการที่จะได้เห็นหิมะนะ ปกติทุกปีนี้มันแบบ อืม หย่อมแหย่มหย่อมแหย่มนะคะ ปีนี้พอให้เราได้แบบ เอ้ย อยากจะมีโมเมนต์สร้างตุ๊กตงตุ๊กตาหิมะกับเขาบ้างนะคะ ต้องรอพรุ่งนี้เช้าค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนเช้าตื่นมาจะออกมาถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูซิว่ามันจะอลังการขนาดไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ภัทรนอนก่อนนะ และนี่เลย เช้าแล้วนะคะ แวบไปนอนแป๊บเดียว เห็นไหม อันนี้ถ่ายมาจากชั้นสองด้านบนบ้านนะคะ อลังสุดๆ หิมะก็ยังตกอยู่แบบเบาๆนะคะ แต่ขาวมากนะคะ ตื่นเต้นวิ่งมาดูชั้นหนึ่งอีกนะคะ ชั้นหนึ่งตรงห้องเนี้ย เป็นห้องที่พี่ภัทรนั่งทำงานอยู่ทุกวันนะคะ ก็เปิดหน้าต่างออกไปนะคะ เปิดผ้าม่านก็จะเจอวิวนี้เลย สวนของเราขาวไปหมดเลยค่ะ ปูนนะคะ เราซูมเข้าไปเห็นคนพาน้องหมา ใส่ทรงใส่เสื้อออกมาเล่นหิมะ น้อง น้องก็ enjoy นะ ดูสิน้อง enjoy มากนะคะ น้องหมาญี่ปุ่น enjoy นะ นางอาจจะเคยเห็นหิมะมาแล้วหลายปีหรือเปล่านะคะ พี่ภัทรก็อยากจะเอาแมวออกไปด้วยนะ แต่ว่าสงสารแมวเป็นแมวไทยกลัวว่านางเนี่ยจะไม่ไหวนะคะ ก็เลยแบบ อืม แค่ได้อุ้มออกไปนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วค่ะ นี่ดูสวนของเรานะคะ แต่รถก็ยังมีวิ่งนะทุกคน เช้าๆเนี่ยค่ะ ก็คือคนยังต้องมีธุระค่ะ เขาก็วิ่ง แต่ก็วิ่งด้วยความระมัดระวังนะ เพราะอย่างที่บอกค่ะ มันไม่ใช่ยางที่จะเอามาวิ่งในหิมะได้นะคะ และตลอดระยะเวลาทั้งวันน่ะ จะได้ยินเสียงแบบวีวอวีวอเลยนะ ก็คือเหมือนแบบรถพยาบาลรถฉุกเฉินนะคะ วิ่งกันตลอดเลย น่าจะรถไถลลงข้างทางนะคะ หรือวิ่งต่อไม่ได้ ฟีลแบบลื่นน้ำแข็งอะไรแบบนั้น แต่ว่าไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่เลย นี่ไง อดใจไม่ไหว พานางออกมาถ่ายรูปนะคะ พานางออกมาแบบ เอ้ย นิดนึงก็ยังดี แป๊บเดียวทุกคน ถ่ายรูปเสร็จแป๊บเดียวนี่อลังเลยค่ะ มาอีกระลอกนึงแล้วค่ะ แบบแรงสุดๆ